กราบสวัสดีจ้าค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆ นะจ๊ะค่ะ พบกับอำรากากีจ้ะค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะ สวยรวยมาก มีบ้านโลกโดบีบีตุ๊กตาบรายสไตล์ อึด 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 เมื่อย เมื่อยพี่น้อง มาฮอดนะจ๊ะค่ะ มาหลังจากงานแล้วทั้งพุ้นมา สลบคาหม่องจ้ะค่ะ หลับคาที่ในเถียงแล้วค่ะ เพิ่งตื่นนะจ๊ะค่ะ เพิ่งตื่นจ้ะค่ะ เขาเจ้าลงไปมัดข้าวกู้ข้าวก็บ่ได้ลงนำเขาเจ้าเจ้าค่ะ เพราะว่าย้านฝนตกเนาะเจ้าค่ะ เขาเจ้าว่าสิมีพายุเข้ามาจ้ะพี่น้อง พายุว่า เขาเจ้ามาแต่งานแล้วก็เลยฟ้าวลงไฮ่นาลงไปกู้ข้าวมัดข้าว บ้านเขาเจ้า บ้านข้างๆ ตรงข้ามเขาเจ้าอันสีเด้อพี่น้อง เขาเจ้าสี เขาเจ้าปั้นแล้วเจ้าค่ะ ฮะ แต่ก็ฟังเบิ่งอีกมื้อสองมื้อพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกเนาะ พายุบ่เข้าอีหลีก็อาจสิเกี่ยวยาวเลยจ้ะค่ะ อาจสิเกี่ยวข้าวยาวเลย
แล้วงานพุ้นแหละเรียบร้อยเฮ้ย ให้มันชุกอยู่หั่นตั้งแต่
ก็นั่นแหละ เรียกให้มันแล้วงาน เพราะว่างานนำพุ้นก็อีกแค่บ่กี่มื้อหนึ่งก็ฮอดแล้ว มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกี่ยว บัดนี้แล้วก็ย่ำลงไปเจ้าค่ะ
แล้วสิมานำกันเบิด สบายดีพี่น้อง
หยังเว้าหยัง
สบายดี
เอาเพิ่นแม่ใหญ่เพิ่นสิไปปฏิบัติธรรมเลย
แม่เฒ่าก็มา เอา
อยากไป ไป
ไปก็
ไปค้นข่าวก่อน
แล้วก็บ่อยู่เฮิงเฮ้ย
คุณแม่ก็เพิ่งมาฮอดจ้ะค่ะ
เออ
มาฮอดแล้วก็ แล้วสิไปไสต่อบัดนี้
ไปวัดป่าปฏิบัติอยู่วัดหนองเม็ก มื้ออื่นให้พ่อ
บ่ มื้อนี้ตอนแรกนี่สิไปวัดใด
มื้ออื่น
วัดนี่แหละ
วัดนอน
อ๋อ มานอนนี่ มื้ออื่นจังสิได้ไป
ไปแล้วก็
อ๋อ
ได้สองคืนก็เอา
แม่ใหญ่เพิ่นก็มานอนนี่ มื้ออื่นจังสิได้ไป
ลูกหลานก็บ่ได้ให้ไปแหละ เขาว่างานนี่เด้ ยังกะย่าให้ลูกอยู่ ไปก็ได้สองคืนก็เอา มันสิเสียอาจารย์ดี ได้เว้าอาจารย์แล้วเพิ่นก็คล้องแล้วเนาะ
อยู่วัดใด
วัดหนองเม็ก วัดป่า อันพระบ้านนี่เด้
<laughs> เว้าหลายใหญ่หายจ้ะค่ะ
ที่โคตรชาย
ไปค้นเข่าก่อนพี่น้อง
บ้านอันนี้ทานเด้
ไปค้นเข่าว่าเขาเจ้าอัน แกมาส่งเลยจากกัน รถจากล่างเลยจ้ะค่ะ
สวัสดีครับเด็ก
โยนลงมา
ๆสวัสดีครับผม ทำอะไรครับ
ไอ้มอนอย่าเหยียบพ่อเดียวอยู่
ทำในตีนเจ้านายอย่าเหยียบ
สวัสดีตอนเย็น
สบายดีสบายดี
สบาย
อ่ะคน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 เอาคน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 จ้ะค่ะคนข่าวแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อ่ะพ้นสิบ่น้ำเฮาบ่นี่นะ
บ้าบ้าบ้า
บ่ลงดอกเราบ่ตกดอก
ห้ามให้มันตก
ใช่เอ้ยเฮ้ยอยู่
โทรหาเทวดา
พ้นคือสิบ่ตกดอกจ้ะค่ะ
มา
โทรหาเทวดาบ่ให้ตก
ป้าสื่อสารกับเทวดาได้เฉย
เออมีเบอร์เทวดามาไหน พ่อแต่เจ๊งเนี่ยมีเบอร์เทวดา
เบิดและเหลือจังไห้บัดที่เนี่ย
เบิดเลยรถนึงประมาณว่า
เหลืออีกประมาณรถหนึ่งนะจ๊ะค่ะเนาะ
สบายดีป้า
เหลืออีกประมาณรถหนึ่ง
สบายดีเด้อ
ขนลงมาเร็ว
เขาเจ้าคือบอกพี่
ๆรถนึ่งมาแล้วได้นี่
เพื่อนสิปั้นบ่ ปั้นมือ
ปั้นแล้ว
ปั้นแล้วก็มี
ยันฝนตก
มันแล้วจะบ่เกี่ยว
ปั้นแล้วก็ยืนขายนี่
โดย เจ้าสิเอาจักสอบ
แหมอยากได้ไอโฟน14 Pro เฮ็ดจังได
มาเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ยพยากกินข้าวไหม้นะเจ้าค่ะเนาะ
มีหยังดอกลูกนอกจากสิขายนานี่ล่ะ
ข้าวไหม้ข้าวปี 2022นะเจ้าค่ะ
มันสิจุบอยู่บ่ไอโฟนจะเบิดทงแม่เจ้า
ออกออกออกลงมาลงมา
บ่ได้
ลงลง
เว้ยนะเว้ากันดูค่ะ
มึงอยากได้ไอโฟน14 Pro วะติมีแต่หัวมึงเลยที่โปร
ออกมา
หน้าใหญ่แล้ว
นอนก็บ่ได้นอน
ลงมาลูกแก้งมาเริ่มออกก่อนรถมันสูงเอามายืมในเงินเก็บนั่น
โอ้ของน้องทำนี่จุบหมดไอโฟนพุ่นเด้อ
เอายืมชื่อแน่ของเอกมันเทส
เหลืออีกรถหนึ่งนะเจ้าค่ะ นี่แหละก็มองปั้นเข่าประจำเป็นแต่ละปีพี่น้องก็สิปั้นเข่าอัน เขาสร้างเพื่องเจ้าค่ะ
เออ
นี่ ที่เป็นศาลามุงหลังคานะคือหม่องเก็บเพื่องไว้ให้งัวนะเจ้าค่ะ
ไว้
เพื่องที่ปั้นเขาก็เก็บไว้ให้งัวไว้คุณงัวนะพี่น้องไว้ให้งัวกินยามฝน
แล้วได้ห้ามข่อยอยู่เท่านั้น คุณเมยลี่นุ่งเสื้อแขนยาวลงในอีกรถหนึง
จะได้เอาไฟโคมบ่ได้เงี้ยงบัดนี้รถนี่
ลงเลยอีกรถหนึ่ง
โอ้โห
มืดละ
เอา
มันมืดไว
มันแล้วได้นี่
คำลงเวอร์เวอร์แล้วจ้ะค่ะ
ต่อไปแต่เมื่อพอเดี๋ยวคนมึงเสียยาวเลยไปลง คนให้มันแล้ว อีกรถนี่นะแล้วอีกรถ
โอ้ยผัก สอนผักเด้ ผักยายรวยปลูกเจ้าค่ะ ผักซีผักหอม หมักพริกเจ้าค่ะ นี่แหละก็บ่มีหยังมากมายนะเจ้าค่ะเนาะก็สิพาพี่น้องเลาะๆแล่ๆตามหลังบ้านนี่แหละเจ้าค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนพริกหรือว่าสวนนั่นหมักแข้งนะพี่น้องดกดกหมักแข้งนางนี่ หมักแข้งดกดกเด้อพี่น้อง บ่ค่อยได้กินนะเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัน มองเลี้ยงไก่เจ้าค่ะค้างไก่ย่านไก่ไปกินข้าวเขาพี่น้อง ก็เฮ็ดอันใส่อันตะนางขึ้นพูนพุ่นล่ะค่ะอย่างสูงเลยเจ้าค่ะย่านมันบินขึ้นนะเจ้าค่ะ ก็เกี่ยวข้าวมาให้มันกินอยู่นี่เจ้าค่ะ ไก่ปีนี้ก็บ่ได้หลายแล้วพี่น้องเพราะว่าปีที่แล้วมันตายไปหลายเลยแหละ เป็น100 200พุ่นละเจ้าค่ะ อ้าว มาบัดนี้ผัดต้นบักกล้วยหักแล้ว อ๋อแม่นบ่ย่างมากก็บ่ได้เห็นนะพี่น้องนี่นะ ต้นกล้วยหอมนางหักแล้วพี่น้อง มันแก่แล้วบ่หรือยังจังใด โอ้ย มันน่าสิเริ่มแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โหเครือบักใหญ่ๆนี่เจ้าค่ะ สิได้ไปตัดไปโบ่มได้บัดที่เนี่ย อันนี้จะเป็นกล้วยหอมที่นางปลูกเองนะเจ้าค่ะนางปลูกเองกับมือเลยเจ้าค่ะเนี่ยค่ะ ต้นมะนาวเจ้าค่ะมะนาวสีนะเจ้าค่ะเนาะ เป็นหมากหมดแล้วพี่น้อง ต้นบ่ค่อยงามก็สิประมาณส่ำนี้นะเจ้าค่ะเนาะ พอปลูกไว้ตามธรรมชาติฝังไว้ได้กินก็ได้กินได้กินก็ได้กินได้กินก็ได้กินน้ำเป็นหมากก็ได้กินนะเจ้าค่ะ เป็นเครือเป็นหมากไปเลยเจ้าค่ะนี่ อันนี้คือผลงานของนางนะคะที่นางปลูกไว้นะคะ ปลูกหมากก็ต้องได้กินผลนะเจ้าค่ะเนาะ เลี้ยงคนก็ต้องหวังพึ่งพาอาศัยแม่นบ่ล่ะพี่น้องเนาะ เลี้ยงคนก็ต้องเพื่อพึ่งมาอาศัยเจ้าค่ะ อันนี้สิค้างเป็ดเจ้าค่ะ เป็ดก็ต้องขังไว้แล้วยังไปแหบเขาเขาเจ้า อันนี้ข่าเจ้าค่ะนางเป็นคนมีข่านะเจ้าค่ะ อันนี้ข่าเป็นข่าหนึ่งนะพี่น้องข่าถอดลำหนึ่งนะเจ้าค่ะนางเอามาแต่บ้านนางเฒ่าเจ้าค่ะ ไอ้หลังบ้านนะคะ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอยึดมาทำเป็น เครื่องปลูกของฝัง อันนี้เป็นถั่วแปบนะคะนางปลูกเจ้าค่ะนางแปะปลูกให้มันขึ้นตรงนี้นะคะ จะได้กินหมากมันเจ้าค่ะ ต้นอะโวคาโดของนางพี่น้องฝนตกดูตกดันมันก็เหี่ยวเจ้าค่ะคือมันสิตายเลยเจ้าค่ะ ปีหน้าก็อาจจะได้กินหมากนะเจ้าค่ะเนาะ นี่อะโวคาโด ปีหน้าปีฮื้ออีกปี2 ปีนั่นแหละเจ้าค่ะ อันนี้ก็ ปุชาปุเชอหมากกระทันนะพี่น้องหมากกระทันใหญ่ของบ่อหมี เพิ่นซื้อมาแต่ว่านางเป็นคนปลูกอีกแล้วเจ้าค่ะ เนาะด้านหลังบ้าน ต้นหมักมี่พี่น้อง มี่ ต้นหมักไฟเจ้าค่ะนางแหละเป็นคนปลูกเจ้าค่ะ นางกำลังเพาะพันธุ์อันมะนาวหน่อยพี่น้องมะนาวแป้นนะเจ้าค่ะเนาะ อันนี้ก็ผัก ใบกะเพราพี่น้องเจ้าค่ะใบกะเพรานะเจ้าค่ะใบกะเพราขาว นางปลูกไว้เพื่ออยากกินผัดกะเพราเจ้าค่ะ อันนี้ก็ ต้นหมากไฟเจ้าค่ะต้นหมากไฟนะคะใหญ่แล้วค่ะแป๊บเดียวเจ้าค่ะ ใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เนี่ยเห็นไหมใหญ่แล้วค่ะ คือจะได้กินหมากก่อนตายดอกพี่น้องเนาะอะโวคาโดมันขึ้นอยู่กับภูมิอากาศนะเจ้าค่ะว่ามันจะเป็นหมากให้นางกินหรือบ่นะเจ้าค่ะเนาะ ขอบรอบๆบ้านเจ้าค่ะ ฝุ่นก็บ่ได้มาใส่ดอกพี่น้องปลูกไว้ <coughs> อ่ะ พอว่าแพ้แว่ ไปหาอาบน้ำกินข้าวกินน้ำ อาจจะเป็นด้านข้างหลังข้างหน้าบ้านนะจ๊ะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมโชยๆจ้ะค่ะ ลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนรู้สึกระสันเราอยู่ด้วยกันที่เชยชวน สอนใส่
ไปดิพี่น้องไปมัดเขาก็ได้พี่น้อง
ไปไหนสิไป กับไผ สอนกุ้งบ่ เห็นเบาโกมาแวบๆพี่น้องสงสัยขึ้นบ้านเพิ่นแล้วเจ้าค่ะ ไปใส่อีก
ว่าให้แม่มาแต่
มาสัมภาษณ์ใส่
ไปเฮ็ดบัตร
เฮ็ดบัตรหยัง
พาสปอร์ตนี่แหละ
สิไปใส่
ก็สิจากมันอยากไปทางนั้นบ่ฮู้
เฮ็ดได้บ่
ได้ เขาไปสัมภาษณ์มามื้อนี้
ไปเจ้าค่ะ เสร็จพาสปอร์ตไปใส่น้อเจ้าค่ะ หลานก็ได้ ตะเวนก็ค่ำ ค่ำค่ำ ค่ำลงวื้อๆนะเจ้าค่ะ เพียงเจ้าค่ะ มาทางนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ เมื่อยเลาะแล้วนะเจ้าค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณอ้ายเอื้อยบุญสุขุสุคนนะเจ้าค่ะนะ เว้าหลายยายห่างไปแล้วเจ้าค่ะ โดยสบายดีเจ้าค่ะ